ນັກຮຽນກໍສົນເຊັນສົນເຊັນພີ່ນ້ອງ ລູກສາວກໍບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນຊ້ຳມື້ນີ້. ວັນຫຍັງລອຍມື້ນີ້ລອຍ? ຮະ? ລອຍ ວັນຫຍັງມື້ນີ້? ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທຸກຄົນເດີ. ສິ້ນປຽກວ່າຊັ້ນ ສິ້ນມີຜືນດຽວ ແມ່ບໍ່ໄດ້ຊື້ໃຫ້ ພະລາດລົ້ມ ແຕ່ສິ້ນປຽກນະ ຊັກຂີ້ຕົມອອກ ບໍ່ແຫ້ງພຸ້ນ ຕາກຢູ່ຫ້ອງນ້ຳພຸ້ນ. ໝູ່ມາຮັບເອົາ ກັບເອີ້ນບອກໝູ່ວ່າສິ້ນປຽກ ບໍ່ໄດ້ໄປ. ອັບເດດອາການພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອີຫຼ້າ ລົງມາເບິ່ງໃຫ້ແມ່ແດ່ ມາຈັບກ້ອງໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງດູ ອາການແມ່ເປັນແນວໃດ. ພໍ່ເພິ່ນກຳລັງຊິໄປເອົາຮາກໄມ້ອີກພີ່ນ້ອງ ນ້ຳຮາກໄມ້ທີ່ທາເນາະ ມັນເບິດແລ້ວ ສາມຄືນພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຖືວ່າແຫ້ງລົງແຫ້ງລົງເນາະ. ມາເບິ່ງໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງດູລູກ ເບິ່ງໃກ້ໆດູ. ພໍ່ເພິ່ນຊິໄປເອົາກັບເອື້ອຍພີ່ນ້ອງ ເອົາກັບສາວເອື້ອຍ.
ເຈັບແຂວເດ້.
ເປັນຫຍັງຈັ່ງເຈັບແຂ້ວ? ມາເບິ່ງໃກ້ໆ ມາເບິ່ງລຳໃກ້ໆ ເບິ່ງຈັບດີໆ ອັນນັ້ນກໍວາງຊະກ່ອນ ປິດແລ້ວກໍວາງໃໝ່ ໃຫ້ມັນເຫັນຄັກໆ.
ເອົາຂຶ້ນດູແຂນເຈົ້າ.
ໃຫ້ມັນທົ່ວທັງໜ້າທັງຫຼັງ ເນີ້ຍມັນເລືອນລາງ. ອັບເດດມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແຜກະ ນ້ຳກະຍ້ອຍທົ່ວທີ່ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົານອນເຕັງເນາະ ນີ້ເດ້ ມີແຕ່ນ້ຳອັນນີ້ແລ້ວ ແລ້ວກໍຊັກເທື່ອດຽວພີ່ນ້ອງ. ມັນຈະເອົາແນວມາຮອງກໍມັນເປັນຂົນນະເດ້ ອັນນີ້ຍັງວ່າມັນເປັນແພໝອນ ເປັນຂົນແລ້ວມັນຊິຕິດແຜເຮົາ ເພາະວ່າເດ້ ມັນສະເງີບສະເງີບຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່? ເປັນເກັດ ແບບຄັນໃຫ້ລູກທາໃຫ້ ພັດຢ້ານມັນ ສຳລີມັນກໍ ຢ້ານເກັດມັນອັນນັ້ນ ສ່ວນຫຼາຍຈະມີແຕ່ໃຫ້ແຕ່ພໍ່ທາ. ພໍ່ເມິງ ມາຍິງໄກ່ໂຕນີ້ໃຫ້ແດ່. ຄັນຜູ້ອື່ນທາກໍບອກເຂົາວ່າຢ້ານສຳລີເກາະເກັດອອກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເອົາສຳລີທາເດ້ ສຳລີແບບອັນເຂົາເຊັດໜ້າເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ເລັບຈະຖືກແນ່ບໍ່ນະ?
ໂຕນີ້ເລັບຖືກໝ່ອງໃດນີ້ ນ້ຳຍ້ອຍອອກ.
ເດ້ນີ້ມັນຍ້ອຍອອກ
ຍ້ອຍແລ້ວ. ອຸ້ຍ ໜັງເພີງ ອຸ້ຍ ພໍ່ມຶງ ໜັງຂ້ອຍເພີງ ອຸ້ຍ ໜັງເພີງ ພໍ່ມຶງ ນ້ຳມຶງຍ່ຽງຢູ່.
ກໍມັນຂຶ້ນມາຈາກຜິວໜັງເຈົ້າ ມັນກໍເພີງແຫຼະ ໜັງມັນບັດມັນຊິອອກມາ.
มันก็ยังแบบ
เอามา
ยังเจ็บยังปวด ยัง
มันก็เข้า
เจ็บยังปวดยังแสบพี่น้อง แต่ว่าความเจ็บความปวดความแสบนี่
แล้วไปเหรอ
มันทุเลาลง มันลดลงหั้นเด้ จะไป
โอ้
ถ่ายให้พ่อทา
โอ้
ก็ไปเอาสำลีใหม่
มันร้องเพลงอยู่
นี่ตัวนี้มันเลิกเด้นี่ มันอยู่ว่าง
มันเลิกมันแห่งเศร้าแล้วเนาะ
โอ้ย มันเลิกมันก็เจ็บแล้ว
เออเจ็บมันก็เศร้า
นอกจากมันแห้งลง
ค่อยว่า มันบ่แตกแล้วมันนั่นเศร้า
โอ้ย นั่งท่ามันเจ็บไว้มา มันหยอนี่ บ่เอาบ่เอา นอนท่า
น้ำออกเลย
นอนท่ามันเจ็บพี่น้อง เพราะว่าเฮาหยอเด้
ถ้ามัน
นั่งท่ามันเจ็บ เจ็บเบิดหลายหลังนี่ มีแต่นอน คันลุกนั่งผัด เจ็บ เจ็บแต่ยังไข้ที่มันบ่แบบ
เจ็บแล้วมันเฮ็ดเข่งบาดเลย ก็มันสิเจ็บ
โอ้ย แต่มันเข่งบาดนี่ล่ะ ทางในคันว่าสิ นั่นทางในมันก็เจ็บคือกัน สำลีนี่เบิดเป็นอันนั้นเลย เที่ยวแต่เสร็จเที่ยวตั้งแต่ โอ้ย
ข้างล่างนี่ตัวเจ้า
ค่อยจิ้มเลย
ตัวเจ้าติ่งมัน
พอใจซะเนี่ย
เศร้าเลย ไว้ นี่นะแถวนี้เจ้าติ่งมันก็ อันนั้นมัน ตัวน้ำมันแตกนะ แถวนี้เศร้าเนี่ย มันแตกออกเลย เจ้าติ่งมัน
คอยนอนทา
เจ้าก็อย่าเน้นติพ่อ
เฮ้ยคอยนอนทากิน
ง่ายนะ
มันง่ายบ่
นะมันแตกออกหมดเลย
คอยนอนเมื่อคืนอะไร
อืม
เจ้าก็เห็นติ
ก็เห็นนะ
คอยนอนง่ายบ่
เจ้าจะไปเอาหนักเหี้ย ฮากยาบ่
พอจะไปเอายากับสาวเอื้อยจะไปพาไป ใส่ด้วยน้ำมันรถนะเด้อ มีไปถอนลีลาจนมันด่า
เรากินข้าว
เด็กสวยเลย
โอ้ยอีตาอันนี้
เห็ดห้าสิแตกยังวะเจะรถถ่าแต่เศร้า มาเบิ่งใกล้ๆ ลูกพี่น้องว่าแนวใด มันดีขึ้นบ่ มันเป็นแบบนี้
ในกล้องมันอยาก มันบ่เห็นชัดนะ
จับหาซิให้มันแจ้ง เล็บถืกกะเพิงออกพี่น้องเอ้ย แบบลางเทื่อมือมันก็พัวไปเนาะ มันบ่เห็น เอาตีนไปยังน่ะ
เขาลงมาให้เขา กับซี้นตัวนี้ได้แล้ว
อันเขาสิลงมานะ มื้อแลงพุ้นละเฮ้ย อย่ามาเว้า
นี่ นี่
เห็นบ่แต่เก่า
นี่ตัวนี้ ตัวมีแต่กระดูก
แต่เก่าก็บอกเช้ามื้อแลงพู้น
โอ้
เขาว่าแนวใดซั่นน่ะ
มันบ่ได้ยินฟังบ่ครับ ก็คือว่าสิลงไปอยู่ จักยามใด
เอาใส่ตู้ไว้หั่น มื้อแลงพุ้นแหละ ก็เว้าให้ กินข้าวกับปิ้งกบพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย เบิดกบขากึ่ง ขาหนึ่งกับครึ่ง กับแขนมัน
กระปุกเด้อ กระปุกน้อยบ่มีเนาะ
มีอยู่เทิง ขึ้นไปเอาโลด ตุกเป่า หอยในผาเด้ เขาเก็บไว้อยู่ ตุกน้ำยาหั่นเด้
ตัวน้ำกินอยู่เด้
จริงๆ ก็ถือเอาตุกเฮาเด้ หายไปโลดแหละ
นี่รถ แม่นแต่ว่าใส่
พ่อสิไปเบิ่งพ่อ
ใช้เงิน ใส่ไปใส่ไม่ใช้ ใช้ก็ไปนำ ยาใส่ได้
แต่กระตาลด มันแห้ง
มันจะถือเงินไปหานะ
พี่น้อง
อย่าแกล้งไล่กล้องนะร้อยมึงเบิ่งเลย ป้าลุงเวียนหัวกูเบิ่งเวลามึงถ่ายคลิปหา แกล้งอยู่วืดวัดวืดวัดอยู่ กูบ่ได้เปิดกันสั่นแล้ว โอ้ย เอาเป็นอย่างนั้นเป็นเบิ่งมาเปิดกันสั่นนะ <laughs> หมดแล้วบ่
เบิดแล้ว
เลาบ่ให้ซ้ำ
ไหน
เช้าแล้วบาด
เศร้าบ่
หมดนี่ก็ยา
ผสมน้ำกิน
อ๋อ
ทา เศร้า
เบิดนี่ก็เซาก็แห้งแล้วเนาะ
ใส่น้ำ
ขอบใจหลานสาวหลายๆ สวัสดีพี่น้อง
สอนโทรมายังเนาะบัดนี้เนาะ ที่แม่โทรมายังล่ะ
ใครโทรมา
แม่จอย
โอ้ยมึงกินข้าวแล้วอีเอ้ย
ยังค่ะ
คือกินแล้วแม่หลานเทศเถอะ
สิขึ้นไปกินอยู่
โอ้
เพราะว่าน้องแตะ
ย อืม
ใช่เบิ่ง
เบิ่งดู
อืม
อุ้ยมันดำเขาแล้วยายเอ๋ย
อืม
เออ
ข้อยว่ายิกมันโลด
หมา
บ้าไปยิกมันเองก็เจ็บ
นี่เห็นบ่นี่ตัวมันแตกนี่มันเช้าเห็นบ่นี่น่ะ ตัวมันบ่แตกซื่อๆอยู่
นั่นน่ะมันก็ ยังมันก็เศร้าเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยถ่ายใกล้ๆนั่นนี่เป็นยัง
เราว่าอันให้อันนั้นน้ำกินนำบ่
ก็คือเก่านะ
ผสมคือเก่าแล้ว
บัดนี้เซาบ่โอ้ยสาธุแหละ
บัดเช้าแล้วก็ไปผูก บ่แม่นผูกแขนไปยกคู่ให้เขาเจ้า
มีอิหยังสินพื้นแพรวาอยู่บ่อีเอ้ย
จบ บ่
บ่ฮู้คือกันได้ของผมบ่ได้ถาม
มีหยังบ่มีหยังดอก
หมาแนวเขามีได
บ่ได้บ่มี
อันนี้อาจจะบ่มี
เราบ่ได้บอกหยังมีแต่แล้วแต่เจ้าสิให้เท่านั้น
แล้วแต่สิให้
สินพื้นแพรวาคันหาใส่เงินสินพื้นแพรวา
คันเราอยากให้ก็ให้ คันเราอยากให้ก็ให้สิเป็นหยัง
อะ
สิขึ้นไปว่าก็ซื้อให้เลา
มันบ่แม่นคู่เขาเขาก็บ่บ่แม่นแนวเขาก็บ่รับเนาะ
คนเขาก็บ่ฮับเด้
เออ
บ่
เห็นว่าคู่ๆก็
นั่นแหละ
เราก็ถือไปเพื่อก็ได้
น้ำย้อยบ่นี่มันถือแขนเขานี่ เด้นี่มันติดแขนเขาออกมานี่
มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
มาเช็ดออกด้วย
เราปนให้
น้ำบ่ได้ย้อยบ่
มันเยอะนะ
น้อยใส่บ่
มีแต่มันแตกเห็นบ่
เออมันกำลังตกเกตยาย
เพิ่นนอนเต็งเด้ มันเพิ่นนอนเต็งแล้วมันแตก
เออมันกำลังตกเกตนี่นั่น
จูนี่แหละครับบ่ได้เต็งมันบ่แตก
มันกำลังตกเกตนี่นะ
เศร้าแล้วนี่
เช้าแล้ว
อืม เศร้าซะแน่โอ้ย
เช้าแล้วนะ
เฮ้ย